ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเฮา ผู้ใดเห็นเฮา ผู้นั้นเห็นธรรม อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างยิ่งว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดา ดังนี้อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วปฏิบัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอนั้นเนาะ 2,000 กว่าปีแล้วนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนปฏิจจสมุปบาทก็จะเป็นบทสวดที่พระพุทธเจ้าเนาะเพิ่นสวด คันถามว่าเพิ่นสวดหยัง เพิ่นสวดปฏิจจสมุปบาทนะ ปกติอาจารย์ก็จะให้ธรรมะอยู่บ่อนนี้